โรงเรียนหนองบัวประชาสรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ด เขต สอง ตั้งอยู่บ้านหนองบัวหลวงพัฒนา หมู่ที่ เจ็ด ตำบลโพนทราย อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ด เปิดทำการเรียนการสอน ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดีกีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำชุมชน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนหนองบัวประชาสรรค์ โรงเรียนหนองบัวประชาสรรค์ มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียน ให้มีความรู้คู่คุณธรรม ยึดมั่นหลักเศรษฐกิจพอเพียง โดยชุมชนมีส่วนร่วมเพื่อการพัฒนาผู้เรียนให้มีอัตลักษณ์เป็นที่ยอมรับของสังคม ด้วยคุณภาพและมาตรฐานในการศึกษาระดับชาติ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน มีจำนวนของครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบหก คน ภายใต้การบริหารงานโดยนางละม่อม ทอนศรี ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนหนองบัวประชาสรรค์ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา ตามเกณฑ์คุณลักษณะของสถานศึกษาแบบอย่างการจัดการเรียนรู้และบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้ง ห้า ด้าน ดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบริหารจัดการโดยดำเนินการตามนโยบาย จุดเน้น ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และแนวทางของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ด เขต สอง และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาขับเคลื่อนในสถานศึกษา โดยใช้แผนพัฒนาการศึกษาและกำหนดเป็นนโยบาย แผนงานโครงการ กิจกรรมในแผนปฏิบัติการประจำปี มีขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ผ่านการดำเนินการ สี่ งานหลักของสถานศึกษา ดังนี้ หนึ่ง ด้านวิชาการ กลุ่มบริหารวิชาการมีแผนงาน โครงการกิจกรรมด้านวิชาการที่ส่งเสริมการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยมีการดำเนินการ ติดตามผลและนำผลการติดตามไปพัฒนาแผนงานโครงการ กิจกรรมด้านวิชาการ ที่ส่งเสริมการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดการเรียนรู้ ปลูกฝังการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทย ให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณธรรมจริยธรรม มีวิชาความรู้ที่ได้มาตรฐาน ตามทันกระแสโลกปัจจุบัน สามารถอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขและปลอดภัย สอง ด้านงบประมาณ โรงเรียนมีการวางแผนการบริหารจัดการงบประมาณของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีการดำเนินการตามแผน ติดตามผลการดำเนินงาน และนำผลการติดตามมาพัฒนาปรับปรุงการบริหารจัดการงบประมาณ เน้นในเรื่องของหลักการบริหารมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ตามแนวคิดการบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่ ความประหยัด ประสิทธิภาพ และประสิทธิผล สาม ด้านบุคลากร โรงเรียนจัดทำโครงการพัฒนาบุคลากร ผ่านกิจกรรมส่งเสริมอบรมพัฒนาครู มีการจัดอบรมเพื่อเสริมสร้างความรู้ด้านการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อปลูกฝังค่านิยมและการปฏิบัติตนเป็นผู้อยู่อย่างพอเพียง รวมทั้งเป็นแบบอย่างและถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้เรียน ครอบครัว และชุมชนได้ สี่ ด้านบริหารทั่วไป มีการจัดบริบทอาคารสถานที่บริเวณโรงเรียนให้สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย เหมาะแก่การจัดการเรียนการสอน มีแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรและผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุขและปลอดภัย ด้านที่สอง ด้านหลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนได้มีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามมาตรฐานการเรียนรู้ ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ จัดการเรียนการสอนโดยให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม สร้างความตระหนัก ฝึกทักษะในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมจัดหาผลิตใช้ เผยแพร่ สื่อการเรียนรู้ พร้อมจัดทำเครื่องมือและใช้วิธีการวัดประเมินผลที่หลากหลาย ตามสภาพจริงสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยเน้นให้ผู้เรียนถอดบทเรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้คิด ได้ทำ ได้นำเสนอ ผ่านกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ มีการนิเทศติดตาม ประเมินผลศึกษาวิเคราะห์ พัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และหน่วยการเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ ด้านที่สาม ด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนได้จดทำโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการจัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ชุมนุมต่างๆ เช่น กีฬา ดนตรี เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักตนเอง สามารถตัดสินใจแก้ปัญหา กำหนดเป้าหมาย วางแผนชีวิตด้านการศึกษาและอาชีพตามกำลังความสามารถได้อย่างสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจ มีกิจกรรมจิตอาสาเพื่อการมีส่วนร่วม กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบ และดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนที่มีคุณภาพ ดำเนินชีวิตอย่างผู้มีความรู้ควบคู่คุณธรรม ตัดสินใจผ่านหลักคิดพอเพียง และปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ดี ด้านที่สี่ ด้านการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา โรงเรียนได้มีโครงการส่งเสริมและพัฒนาประสิทธิภาพบุคลากร เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและตระหนักในคุณค่าของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการสนับสนุนให้เข้าประชุม อบรม สัมมนา ศึกษาดูงาน และส่งเสริมให้ลงมือปฏิบัติ ประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต และในปฏิบัติภารกิจหน้าที่ ทั้งนี้โรงเรียนมีการติดตามผลการดำเนินโครงการ กิจกรรมการปฏิบัติภารกิจหน้าที่ โดยการนำผลการติดตามนั้น มาปรับปรุง พัฒนาการดำเนินงาน ไปขยายผลและเผยแพร่ผลการดำเนินชีวิต และปฏิบัติภารกิจหน้าที่ของบุคลากรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่ ห้า ด้านผลลัพธ์ ภาพความสำเร็จ สถานศึกษามีการบริหารจัดการเรียนรู้โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน โดยบูรณาการในหลักสูตรและกลุ่มสาระการเรียนรู้ ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย รวมทั้งบูรณาการผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนทั้งในและนอกห้องเรียน ปลูกฝัง สร้างค่านิยมในดำเนินชีวิตตามวิถีพอเพียง สร้างจิตสำนึกเห็นคุณค่าการอยู่ร่วมกับผู้อื่นเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปัน มีจิตสำนึกรักและเห็นคุณค่าของวัฒนธรรม ค่านิยม เอกลักษณ์ความเป็นไทย รวมทั้งอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นของตนเอง ผู้บริหารสถานศึกษามีการบริหารจัดการ โดยการตามนโยบายของสำนักนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และแนวทางของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ด เขตสอง น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาขับเคลื่อนในสถานศึกษา มีการวางแผนอย่างเป็นระบบ บุคลากรของสถานศึกษาและนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและนำหลักคิดพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน จากการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และบริหารจัดการในสถานศึกษาส่งผลให้ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษานักเรียน มีความรู้ความเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและดำเนินชีวิตภายใต้ สอง เงื่อนไข สาม หลักการ สี่ มิติ คือใช้คุณธรรมนำความรู้ ตัดสินใจผ่านหลักคิดพอเพียง โดยมีความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี เป็นคนมีคุณภาพ มีคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง ปรับตัวทันต่อการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วในยุคสมัยทั้งด้านวัตถุ เศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม และเทคโนโลยี